สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ เป็นวันอังคารที่6เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2566นะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้ พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเอามาพูดคุยกันในช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อมั่น ในเศรษฐกิจไทย ปรากฏว่ามีอัตราความเชื่อมั่นในสูงสุดในรอบ38เดือนนะครับแต่ก็ให้มีคำแนะนำว่าควรจะจับตาดูเศรษฐกิจจีน ที่เริ่มจะมีทิศทางไปในทาง นิ่งๆทรงๆแล้วก็ลงๆนะครับเดี๋ยวคุยกันกับคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องราวของการยางแห่งประเทศไทยนะครับ เตรียมที่จะขยายเวลาในการเปิดรับสมัคร ในการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนสินเชื่อเฟส 2 เพิ่มสภาพคล่องธุรกิจไม้ยางนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณขจรจักร นวลพรหมสกุลซึ่งเป็นรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงแหล่งทุนครับ ธนาคารออมสินนะครับเปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันนะครับเป็นรูปแบบของสลากแบบเดิม หรือแบบใบสลากแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งเป็นสลากดิจิตอลนะครับซึ่งธนาคารได้เพิ่ม รางวัลพิเศษหรือว่ามูลค่าของรางวัลไปรวมแล้วใน60ล้านบาทด้วยกันนะครับโดยแบ่งออกเป็น รางวัลพิเศษ จำนวน10รางวัลรางวัลละ3ล้านบาทมูลค่า30ล้านบาทแล้วก็ มีรางวัลที่1ซึ่งธนาคารได้เพิ่มมูลค่าของรางวัลที่1ไปเป็น30ล้านบาทนะครับรวมแล้วเท่ากับ60ล้านบาทซึ่งใครสนใจก็สามารถเปิดรับฝากแล้วนะครับตอนนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะ ฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับหากถอนก่อนครบกำหนด6เดือนเนี่ยจะต้องมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดเอาไว้หมดเขตรับฝาก วันที่30มิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM และก็รุ่นเด็กดีจำนวน2รางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกัน ทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนที่กดไลค์กดแชร์รายการนะครับแล้วก็ผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการคัดเลือกผู้โชคดี ช่องทางละ1ท่านนะครับหลังจากนั้นก็จะติดต่อกลับไปเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีก1ช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล ชื่อว่า GSB Go Green นะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ในการติดตั้งหรือว่าจัดซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยลดมลภาวะหรือว่าประหยัดพลังงานนะครับโดยจะมอบความพิเศษ ให้กับสินเชื่อนี้ให้กับผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อนี้นะครับโดยเงินต้น 100,000 บาทโดยช่วงระยะเวลา3เดือนนะครับเงินต้น 100,000 บาทจะผ่อนชำระเพียงเดือนละ199 บาทเท่านั้นนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอสินเชื่อส่วนบุคคล GSB Go Green นะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ในการติดตั้งหรือซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยลดมลภาวะหรือประหยัดพลังงานได้นะครับโดยธนาคารออมสินได้จัดโปรโมชั่นพิเศษครับ ในช่วง3เดือนแรกนะครับเงินต้น 100,000 บาทชำระเพียงเดือนละ199 บาทเท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อบุคคล GSB Go Green ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับได้จัดโปรโมชั่นขึ้นมาโดยชำระ เงินต้น 100,000 บาทชำระเพียงเดือนละ199 บาทถามว่าโปรโมชั่นดังกล่าวเนี่ยมีระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่5มิถุนายนจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพิมลวรรณชัยโชติด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเรื่องของความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของไทยเราในรอบ38เดือนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพิสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณเจียพัฒน์ครับ
ครับ กับปกติเขาสำรวจกันยังไงฮะความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเนี่ยฮะ
ครับอันนี้เป็นการสำรวจโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับซึ่งเราได้รับความร่วมมือนะครับจาก
ครับ
ทางกรมบัญชีกลางนะครับแล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดทำดัชนีความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจภูมิภาคนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Thailand Regional Economic Sentiment Index
ฮะ
หรือดัชนี RSI นะครับดัชนีนี้เนี่ยก็กระทรวงการคลังแล้วก็มีการเผยแพร่ทุกสิ้นเดือนนะครับพร้อมกับที่เรามีการเผยแพร่รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังประจำเดือนนะครับเพราะฉะนั้นประมาณวันที่1วันก่อนจะสิ้นเดือนเนี่ยนะครับกระทรวงการคลังก็จะมีการเผยแพร่รายงานนี้อย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราล่าสุดเนี่ยดัชนีความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจภูมิภาคเนี่ยเราเพิ่งมีการเผยแพร่ไปเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ครับ
ครับ ครับเป็นไงบ้างครับ
อันนี้มันก็จะเป็นดัชนีของภูมิภาคนะครับเราก็จะแยกออกมาเป็น ดัชนีของภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันตก นะครับภาค เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคกลาง
ฮะ
นะครับ แล้วก็เราก็มีทำออกมาเป็นพิเศษนะครับกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ทำออกมาเป็นพิเศษในเรื่องของเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือที่เรียกว่า
อืม
EEC นะครับ
อ๋อ EEC นี่ก็ไม่รวมจันทบุรีกับจันทบุรีไม่รวมใช่ไหมฮะ
ครับแต่ที่จริงภาคตะวันออกเนี่ยเรารวมจันทบุรีตราดอยู่แล้วปราจีนบุรีครับแต่เราเนื่องจากนโยบายภาครัฐเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่
มันจะก้ำๆกันอยู่ ใช่ใช่ใช่
EEC
ครับ
เราก็มีการแยกดัชนีของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ออกมาด้วยครับ
อ๋อครับคือแยกออกมาพิเศษเลยว่าเพราะว่าพื้นที่แถบนั้นมันจะมีความหลากหลายนี่ฮะคุณพิเศษฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างมาก
ใช่ไหมภาคตะวันออก ฮะมหาศาลเลยอืม
นะครับ มันก็น่าจะสะท้อนเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เราเลยให้ความสำคัญกับความเชื่อมั่นในพื้นที่
ครับ
EEC ขึ้นมาเป็นพิเศษครับ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะรายละเอียดแต่ละภาคคุณพิสิทธิ์ครับ
ก็จะเห็นนะคือดัชนีเราเนี่ยเราเป็นการวัดว่าค่า0ถึง100นะครับถ้าค่า50ค่ากลางที่50นะครับเพราะฉะนั้นดัชนีตัวเลขที่สูงกว่า50เนี่ยก็สะท้อนว่าความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการภาคเอกชนเนี่ยสถานการณ์การคาดการณ์เศรษฐกิจในภูมิภาคใน6เดือนข้างหน้าเนี่ยจะดีขึ้นกว่าปัจจุบัน
อืม
นะครับถ้าน้อยกว่า50เนี่ยก็จะมองว่าชะลอตัวกว่าปัจจุบันถ้าเท่ากับ50เนี่ยก็คือทรงตัว
ครับ
เทียบกับปัจจุบันนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็น ดัชนีที่ มีค่าปรับตัวดีขึ้นนะครับ ภาคที่มีความเชื่อมั่นมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าจะเป็นภาค EC นะครับภาคใต้ภาคตะวันออก นะครับที่มีความเชื่อมั่นค่อนข้างดีอันนี้ก็สะท้อนพอเรา แยกออกมาเป็นรายสาขาการผลิตเนี่ยเราจะเห็นดัชนีที่มีความเชื่อมั่นสูงๆเนี่ยก็จะไปอยู่ในภาคบริการ
อืม
นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นเนี่ยการท่องเที่ยวการเดินทางการจับจ่ายใช้สอยการบริโภคของภาคเอกชนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของการค้าการเดินทางการท่องเที่ยวเนี่ยที่ปรับตัวดีขึ้นก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่นในภาคบริการ
ครับ
นะครับให้ปรับตัวดีขึ้นครับ
อืมครับ เชิญต่อนะฮะเชิญต่อเลยฮะ
ครับส่วนต่อมาเนี่ยก็แน่นอนก็เป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับที่ปรับตัวดีขึ้นแต่ว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า เรามีความไม่แน่นอนของเรื่องเศรษฐกิจโลก ใช่ไหมครับเรื่องความผันผวนการส่งออกนะครับเศรษฐกิจโลกที่มีทิศทางชะลอตัวเนี่ยอันนี้ก็มากระทบกับ ภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมแล้วก็การส่งออกอันนี้ความเชื่อมั่นก็เลยอาจจะถ้าดูตามตัวเลขอาจจะด้อยลงมาหน่อยนะครับแล้วก็มีภาคการเกษตรนะครับที่ ความเชื่อมั่นก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องของความผันผวนเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่มากระทบอยู่บ้าง
ครับ
นะครับแต่โดยรวมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจภูมิภาคของไทยเนี่ยล่าสุดก็ปรับตัวดีขึ้นนำโดยภาค EEC นำโดยภาคตะวันออกนำโดยภาคใต้นะครับที่สองภาคเนี้ยขับเคลื่อนด้วย การท่องเที่ยวขับเคลื่อนด้วยภาคบริการนะครับเป็นสำคัญ
อืม
ครับ
ครับก็ตามเขาเลยนะทีนี้ถ้าลงลึกในแต่ละภาคเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีความแตกต่างกันไหมครับแต่ละภาคแต่ละภาคคุณพิสิทธิ์ฮะ
แต่ละภาคก็มีความแตกต่างครับ ก็ อย่างภาคที่อาจจะ ชะลอตัวลงบ้างนะครับที่ยังโดยรวมเนี่ยความเชื่อมั่นดีในทุกภูมิภาคแต่อาจจะมี ระดับบางภาคที่อาจความเชื่อมั่นอาจจะน้อยกว่าภาค
ฮะ
ตะวันออกภาคใต้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับที่ความเชื่อมั่นอาจจะยังน้อยกว่าภาคอื่นๆถ้าเราเปรียบเทียบกับภาคอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นปัจจัยสะท้อนเรื่องของ ปัจจัยไปกรุงเทพเศรษฐกิจเราก็พึ่งพา
ครับ
เศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากนะครับมีการค้าการลงทุนกับต่างประเทศอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ ความเชื่อมั่นใน พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลอาจจะ เทียบกับภาคอื่นๆอาจจะน้อยกว่าแต่โดยรวมเนี่ยก็ยังมีคะแนนที่สูงกว่า50นะครับตามที่ผมได้เรียนไป
อืม ฮะ
กรุงเทพเนี่ยถ้าเราดูล่าสุดเนี่ยดัชนีก็มีค่าอยู่ที่ 61.3 นะครับก็ถือว่ายังสูงกว่า50แต่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าภาคตะวันออกที่สูงสูงภาคเหนือที่สูงภาคใต้ที่สูงสูงเนี่ยดัชนีค่าดัชนีก็อยู่ประมาณ80 82นะครับ
โอ้โห ต่างกันเยอะนะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราใช้ในการ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการในพื้นที่ครับ
ครับ อืมครับอย่างกรุงเทพเนี่ยที่ไปสำรวจมาเรายังไม่ได้เปิดรถไฟฟ้าสายสีเหลืองใช่ไหมฮะ
ครับยังไม่ได้เปิดครับ
ยังไม่ได้เปิดมันจะมีผลไหมฮะคุณพิสิทธิ์
อันนี้ ถ้ามันมี ผมว่าก็มีนะครับเรื่องของ
มีเหรอฮะอืม
โครงการลงทุนภาครัฐต่างๆที่
ครับครับ
สำเร็จเนี่ยผมว่า นักลงทุนหรือผู้ประกอบการหรือประชาชนเนี่ยก็จะได้เห็น ว่าโครงการมันเริ่มสำเร็จผลเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่จะช่วย ให้เห็นว่าการพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็มีผลสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะครับอย่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่ผมเท่าติดตามในข่าวก็จะมีผู้ที่มาใช้จำนวนค่อนข้างมากแล้วก็สายรถไฟฟ้านี้ก็เดินทางผ่านเขตเศรษฐกิจต่างๆใช่ไหมครับ
อืม ครับ อ่า ใช่ฮะ
ลาดพร้าวไปถึงสำโรงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะมาช่วย เพิ่ม ประสิทธิภาพการเดินทางประสิทธิภาพการขนส่ง
อืม
ในกรุงเทพปริมณฑลครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมโยงกันได้หมดเลยไปแอร์พอร์ตก็ได้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็ไป
ใช่ไหมฮะ Airport Rail Link ด้วย
เชื่อมโยงกับ Airport ใช่ครับไปเชื่อมโยงกับ Airport Link ครับใช่
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสายสีชมพูเปิดอีกเนี่ยโอ้โหมันจะไปกันใหญ่ไหมฮะคุณพิสิทธิ์
ใช่ครับใช่ครับแล้วในอนาคตเนี่ยเท่าที่ผมได้คุยกับทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้มีการประชุมร่วมกันเนี่ย
ครับ
เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าใจว่ามีหลายโครงข่ายสายเดินทางรถไฟฟ้าที่มีการพัฒนากันอยู่ในเขตกรุงเทพ
ฮะ
และปริมณฑลเนี่ยที่อยู่ในแผนเนี่ยนะครับ10กว่าสายผมเข้าใจว่า10กว่าสายเนี่ยมันก็จะทยอยออกมาในช่วง
อืม
4-5 ปีข้างหน้าเนี่ย
ใช่
อันนี้ผมว่าเราก็น่าจะได้เห็นโครงข่ายการเดินทางการขนส่งมวลชนเนี่ย
ครับ
ที่ดีขึ้นในกรุงเทพปริมณฑลครับ
เดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดระบบโครงสร้างโทรคมนาคมของเราโดยเฉพาะการคมนาคมมันดีขึ้นเนี่ยนะฮะมันจะมีผลต่อระบบเศรษฐกิจต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจยังไงบ้างครับคุณพิสิทธิ์
แน่นอนครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทาง
อืม
นะครับแล้วก็ลดต้นทุนการเดินทางอันนี้สำคัญมากๆเลยอย่างที่เราเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่มากระทบกับ
อ๋อครับครับ
ค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับทั้งผู้ประกอบการทั้ง ประชาชนเนี่ยนะครับถ้าการเดินทางมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยต้นทุนที่ถูกลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันนะครับและอีกอันหนึ่งที่เป็นทรัพยากรที่จะประหยัดได้มากขึ้นก็คือเวลา
เวลา
นะครับที่การเดินทางจะสั้นขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
หาซื้อไม่ได้ซะด้วย
นะครับอันนี้มันก็จะทำให้คนแทนที่จะนั่งรถติดเนี่ยสามารถไปทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจอื่นๆใช่ไหมครับ
อ๋อฮะ
สามารถไปทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจอื่นมันก็จะสร้าง กิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็
ครับ
ผลผลิตทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นครับแทนที่จะ
อืม
เวลา2ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมานั่งอยู่ในรถติดเนี่ย
ครับ
อันนี้มันก็จะเป็นปัจจัยบวกกับเศรษฐกิจไทยครับ
โอ้โหแสดงว่า2 ชั่วโมงนี่ถ้าล้านคนนี่ก็2 ล้านชั่วโมงนะฮะวันวันหนึ่ง
ใช่ครับที่มันจะเพิ่ม
ไม่ใช่น้อยนะครับ ใช่ใช่ใช่
กิจกรรมทางเศรษฐกิจเพราะเรานึกถึงภาพว่าถ้าเราไม่เอาเวลามานั่งอยู่ในรถเราก็สามารถไป ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจไปทำงานสร้างผลผลิตไป
ครับ
รับประทานอาหารมันก็สร้างผลผลิตด้านร้านอาหาร
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดีแล้วก็ต้นทุนน้ำมันที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ
ก็ลดลง
ใช่ไหมครับมันก็ลดลงอันนี้มันก็จะเป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากการมีโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมที่ดีครับ
ลดลงอืม อืมครับแต่น่าสนใจเอาละทีนี้อีกด้านหนึ่งด้านการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ถามคงไม่ได้นะคุณพิสิทธิ์ครับเห็นตัวเลขเมื่อเช้าที่ผมอ่านเจอข่าวเขาบอกว่าทะลุ10 ล้านคนแล้วแหละฮะ
ใช่ ตัวเลขเบื้องต้นผมเข้าใจว่าถึง 27 พฤษภาคมครับ
ครับครับ
ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวซึ่งกระทรวงการคลังเราเป็นสิ่งที่เรามองไว้แล้วนะครับว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เราคาดปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 29.5 ล้านคน นะครับตัวเลข
นี่ไตรมาสหนึ่งอืม
เกือบ5 เดือนแรก5 เดือนแรกเนี่ยก็10 ล้านคน
ฮะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น
ก็มีสิทธินะ
on track ที่จะเพราะเดี๋ยวอย่าลืมว่าช่วงปลายปีเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นนะครับจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นแล้วก็ช่วง
ครับ
high season ของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยมันจะเป็นอยู่ช่วงไตรมาสที่
ครับ
4นะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม
สิ่งที่เราจะเห็นว่าในช่วงที่เหลือเนี่ย7 เดือนที่เหลือเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามามากขึ้นครับ
ครับ ครับทีนี้มันจะไปเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจจีนไหมฮะเห็นบอกว่าอาจจะมีปัญหาเริ่มแผ่วๆลงหน่อยเนี่ยฮะคุณพิสิทธิ์
ครับแต่ผมว่าแน่นอนครับตัวเลขล่าสุดของเศรษฐกิจจีนเนี่ยอย่างพวกดัชนี PMI นะครับของภาคอุตสาหกรรมกับภาคบริการของจีนที่เราติดตามล่าสุดเนี่ยก็มีทิศทาง ชะลอตัวลงหรือว่าขยายตัวต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยที่เราคงจะต้องติดตามอย่างดัชนี PMI อุตสาหกรรมของจีนเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยส่งสัญญาณชะลอตัว
ครับ
นะครับ อยู่ที่ระดับ 48.8 จุดนะครับลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่อยู่ระดับ 49.2 จุด
อืม
เป็นการลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่3นะครับและอยู่ระดับที่ต่ำกว่า 50 อันนี้ก็จะคล้ายๆกับดัชนีความเชื่อมั่นของไทยที่
ครับ
เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ที่ทาง กระทรวงการคลังจะทำขึ้นเนี่ยนะครับก็สะท้อนว่า ทิศทางภาคอุตสาหกรรมของจีนชะลอตัวนะครับแล้วก็มีดัชนี นะครับ Purchasing Manager Index นอกภาคอุตสาหกรรมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ชะลอตัวเช่นเดียวกันของจีนนะครับเดือนพฤษภาเนี่ยอยู่ที่ ระดับ 54 นะครับจุดอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราคงจะต้อง ติดตามนะครับเรื่องของจีนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจีนมาไทยเนี่ยก็น่าจะยังเป็นปัจจัยที่ ดีขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับอย่าลืมว่าตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับประชากรพันกว่าล้านคนเนี่ยนะครับแล้วในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศ
ฮะ
นะครับพอจีนเริ่มคลายล็อกดาวน์จากโควิดเนี่ยการเดินทางนอกประเทศก็น่าจะมีมากขึ้นเราต้องการ กำลังซื้อของคนอย่างช่วงก่อนโควิดเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาไทยแค่10 ล้านคน
ครับ
นะครับซึ่งทำให้การท่องเที่ยวบูมมากในปี ก่อนโควิดปี 62 ปี
52ใช่ไหมฮะ5 62 62ใช่ใช่
62ใช่ครับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา40ล้านคนเนี่ยเป็นคนจีนประมาณ10กว่าล้านคน
โอ้โห
เรานึกถึงภาพว่าเราต้องการตลาดประมาณ10กว่าล้านคนเท่านั้นเอง
อืม
อย่างช่วงปี62เนี่ยที่ทำให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ย จุดสูงสุดเลยในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าแม้ว่าเศรษฐกิจจีนจะมีสัญญาณชะลอตัวลงเนี่ยแต่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อจากจีนเนี่ยก็น่าจะยังสามารถที่จะเดินทางเข้ามาในไทยได้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ อืมครับมาน่าสนใจนะครับเอาว่าจับตาดูกันแล้วกันนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณเพียรครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิสิทธิ์พัวพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเราคุยกันในช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจคุณฟังครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับวันนี้เรื่องของการยางแห่งประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ขยายเวลา ในการเปิดรับสมัครเข้าร่วม โครงการสนับสนุนสินเชื่อเฟส 2นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจไม้ยางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไม้ยางนะครับพูดคุยกับคุณขจรจักรนวลพรหมสกุล รองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อบุคคล GSB Go Green นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อที่ธนาคารออมสินมอบให้สำหรับนำไปใช้ในการติดตั้งหรือว่าติดตั้งอุปกรณ์หรือว่าซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยลดปัญหามลภาวะเนี่ยนะครับหรือช่วยประหยัดพลังงานก็แล้วแต่ ธนาคารได้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับโดยผ่อนชำระเงินต้น 100,000 บาทผ่อนชำระเพียงเดือนละ199 บาทเท่านั้นคำถามคือว่าโปรโมชั่นดังกล่าวเนี่ยมีระยะเวลานานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ